สวัสดีครับ ผมนุก Toyota Paragon สาขาตลาดไทนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้า Hilux Revo Z Edition นะครับ มาในแนวแต่งซิ่งนะครับผม แต่งจากร้านกมลการยางนะครับ ซึ่งจะมีอะไรเพิ่มเติมเข้าไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ ครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ สีรถตัวนี้นะครับผม ทำการแรป สีน้ำเงินด้านนะครับผมทั้งคันนะครับ มาพร้อมกับ ฝากระโปรง ลายคาร์บอนนะครับผมของ มอนซ่าช็อปนะครับผม ซึ่งมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะครับผม แอล อี ดี นะครับ กระจังหน้า เป็นตัวเดิมนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับผม ล้อหน้านะครับผมข้างหน้าจะทำการโหลดสองนิ้วนะครับผมมาพร้อมกับตัว แม็กซิ่งนะครับผมเป็นลาย ที อี สามเจ็ด สีดำเงานะครับผม มาพร้อมกับยางซิ่งนะครับกว้าง สองเก้าห้า นะครับ สองหกห้าอ่าแก้มสี่สิบขอบสิบแปดนะครับ และไล่มาด้านหลังนะครับ ในส่วนของล้อหลังนะครับ จะโหลดสามนิ้วนะครับ มาในตัวอ่า ล้อแม็ก ที อี สามเจ็ด นะครับสีดำด้านอ่าสีดำเงานะครับ อ่าซีรีส์ยางก็ จะ สองเก้าห้านะครับแก้มสามสิบห้าขอบสิบแปดนะครับ
เสริมความหนึบด้วยโช้ค Profender นะครับ ด้านในนะครับมี Defi นะครับ พร้อมกับ แซด ดี นะครับ ถัดมาเป็นวัดบูท ครบชุดถูกใจวัยรุ่นครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราไปชมความสวยงามบนท้องถนนของเจ้า Revo Z Edition ตัวนี้เลยครับ
We're free, we're freer than ever. I wanna remember. Oh, we run every endeavor. I wanna remember.